ข่าวด่วนครับทุกคน คุณพ่อท่านหนึ่งป่วยเข้าโรงพยาบาลครับ ขอให้คุณพยาบาลเปิดคลิปหมอลำอุ๋งอิ๋งดูทุกวันครับ จนตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับครับเรียกได้ว่าเมื่อเช้านี้นะครับก็มีหลายคนเนี่ยแท็กคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับในแอปต่อต่อครับเรียกได้ว่าแท็กกันมารัวมากเลย อุ้มอิ้มก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูครับตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะครับก็มีผู้ป่วยท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นคุณพ่อนะครับต้องบอกว่า ป่วยในโรงพยาบาลในห้องพิเศษนะครับขอให้คุณพยาบาลเนี่ยเปิดคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งแสดงสดครับให้คุณพ่อเนี่ยดูทุกวันแล้วคุณพ่อดูแล้วรู้สึกว่านะครับมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับท่ามกลางแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับนะ นี่เลยนะครับแล้วก็พยาบาลนะครับคุณพยาบาลเนี่ยเผยความรู้สึกบอกว่าเปิดคลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งให้คนไข้ดูทุกวันจนคนไข้เนี่ยบอกว่าขอดูหมอลำอุ๋งอิ๋งอีกหน่อย นะครับเนาะซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็นะครับป่วยแล้วก็คุณพี่พยาบาลเนาะเขาก็ได้มีการเปิดคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยให้ดูทุกๆวันจนคุณพ่อเนี่ยติดแล้วนะตอนนี้ติดแล้วก็ขอดูอุ๋งอิ๋งทุกวันจนตอนนี้คือมีกำลังใจในการสู้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวอิมเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เนี่ยบอกว่า นี่เลยนะครับเป็นกำลังใจให้คุณพ่อหายเร็วๆนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจาก FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งค่ะหายไวๆนะคะคุณพ่อกำลังใจจาก FC อีหลาน้อยค่ะนะครับเป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะคะขอให้มีกำลังใจในการสู้กับโรคร้ายนะคะนี่ขอให้คุณตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงหายไวๆนะคะจาก FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะนะครับ คุณพยาบาลก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยขอให้เปิดคลิปของน้องให้ดูทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับหลากหลายเหตุการณ์เนาะเกี่ยวกับอาการที่แบบว่าคนป่วยดูคลิปอุ๋งอิ๋งแล้วมีกำลังใจในการสู้นะครับกับโรคร้ายเนี่ยบ่อยครั้งแล้วทีมอิมได้มีการนำเสนอไปนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอย่างที่มีถ้าทุกคนได้ตามอุ้มอิมเนาะจะมีอยู่คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่อุ้มอิมเนี่ยไปเยี่ยมผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะครับแล้วท่านเนี่ยบอกว่าท่านหายเพราะว่าดูคลิปอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนั้นคือไปให้คีโม นะครับไปให้คีโมปุ๊บแล้วก็ทีเนี้ย ก็อยู่แต่ในห้องนะครับทีนี้เลื่อนมาเจอคือคลิปอุ๋งอิ๋งเนี่ยตอนที่น้องมาออดิชั่นเนี่ยเด้งขึ้นมานะครับคืออุ๋งอิ๋งเหมือนเป็นนางฟ้าครับทุกคนที่แบบเด้งขึ้นมาแล้วก็ ทำให้มีคนได้ดูน้องแม้กระทั่งคนป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ยน้องถือว่าได้บุญใหญ่มากแล้วก็เป็นคนมีเห็นไหมครับบารมีของเขาเนี่ยสูงมากจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็คุณพ่อได้มีการเปิดคลิปวิดีโออุ๋งอิ๋งขึ้นมาชมนะครับในตอนนั้นแล้วก็มองถึงว่าเอ๊ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำไมสู้จังเลยทำไมสู้ชีวิตจังเลยแล้วฉันน่ะฉันคนที่ป่วยอยู่เนี่ยแล้ว มีอายุเยอะกว่าน้องทำไมฉันไม่สู้กับโรคร้ายล่ะใช่ไหมครับคุณพ่อก็เลยดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้นะครับจนทำให้คุณพ่อหายป่วยโรคมะเร็งแล้ว แล้วก็วันนั้นอุ้มอิ้มได้ไปเยี่ยมเนอะทุกคนที่เขาได้ที่แกได้มีการเล่าให้พวกเราฟังแกได้ไปดูอุ๋งอิ๋งแบบสดๆแกยิ้มยิ้มครับทุกคนด้านหน้าเวทีนะครับเนี่ย ยิ้มอย่างมีความสุขครับแล้วก็ จนตอนนี้หายป่วยอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับคนที่บ้านอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับก็ขอให้คุณพ่อท่านนี้เนี่ยหายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยกันแล้วกันนะครับเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นยาใจให้กับแฟนคลับรุ่นใหญ่ๆนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับทุกคนแล้วก็อุ้มอิ้มเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยที่ดูอุ๋งอิ๋งแล้วมีความสุขนะครับมีเหมือนอุ้มอิ้มก็มีแต่พลังบวกตื่นเช้าขึ้นมาเราก็มีแต่พลังที่แบบพร้อมนะครับพร้อมที่จะสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างก็มีน้องนี่แหละเป็นไอดอลนะครับน้องก็เป็นไอดอลของคนสู้ชีวิตเป็นเลือดนักสู้เป็นคนที่เป็นหัวใจไก่ชนมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ นะ คือน่ารักมากแล้วก็อิ่มขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยอ่ะแท็กมากันเยอะมากเมื่อเช้านี้นะครับคุณพ่อก็ได้ดูคลิปน้องแล้วก็มีความสุขเนาะในการอยู่ในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ดีใจด้วยก็ขอให้คุณพ่อนะครับนะหายจากโรคร้ายเร็วๆก็แล้วกันนะครับ แกเรียกหมอลำอุ๋งอิ๋งนะ คุณพ่อเนี่ยเรียกว่าหมอลำอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคน สุดยอดมากๆนะครับสุดยอดมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ รักษาคนมาเยอะแล้วอย่างมีผอ.เนาะผอ.โรงเรียนท่านหนึ่งที่บอกว่ากำลังจะคิดสั้น นะครับ กำลังจะคิดสั้นนะครับแล้วก็ขับรถไปอยู่มีคลิป เด็กตาดำๆคนหนึ่ง นะครับมีคลิปเด็กตาดำๆคนหนึ่งครับเด้งขึ้นมาก็เลยเข้าไปดูน้องก็คือในระหว่างที่กำลังดูโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ ท่านผอ.เนี่ยเปิดไปเจอคลิปอุ๋งอิ๋งนะครับ เปิดไปเจอคลิปอุ๋งอิ๋งแล้วก็ โอ้โห มองถึงความสู้ของน้องอะนะครับมองถึงความสู้ของอุ๋งอิ๋งว่าเอ๊ะทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ สู้จังเลยนะครับแล้วฉันน่ะฉันเป็นขนาดผอ.มีการมีงานดีกว่าเขา มีตำแหน่งหน้าที่ดีกว่าเขา ตอนนั้นเขาเป็นหนี้นะที่เขาพูดให้ฟังแล้วก็จนทำให้มีแรงนะครับที่จะต่อสู้แล้วก็ ไม่ฆ่าตัวตายในวันนั้นแล้วก็คุณพ่อแบบ ทั้งลูกทั้งภรรยาแบบขอบคุณอุ๋งอิ๋งมากๆแล้วก็เดินนั้นวันนั้นเนี่ยเดินทางมาหาน้องถึงบ้านเลยนะครับในวันที่เป็นงานบุญที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับคุณพ่อท่านนี้ก็ นะครับเดินทางมาหาน้อง นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ตอนนี้นะไม่ว่าใครจะเป็นโรคร้ายหรือว่าไม่ว่าใครจะป่วยอยู่ครับทุกคนก็ขอแค่มีกำลังใจที่ดีนะครับขอแค่มีกำลังใจที่ดีแล้วก็แบบว่าบางทีเนี่ยกำลังใจที่ดีมันทำให้ลืมความป่วยความเจ็บไปนะทุกคนบางทีมันลืมคำว่ามะเร็งไปมันลืมคำว่า โรคร้ายไปมันก็เลยทำให้ใจดีพอจิตใจดีปุ๊บร่างกายมันจะซ่อมแซมตัวเองนะครับมันจะซ่อมแซมตัวเองเมื่อจิตใจเราดีเราไม่ไปกังวลกับโรคเราเหล่านั้นนะครับ นะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับฝากคุณพยาบาลเนาะเปิดคลิปน้องบ่อยๆนะครับคือคุณพยาบาลเนี่ยน่าจะเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งด้วยแหละนะครับทุกคนคือคุณพ่อเนี่ยประมาณว่าคุณพ่อป่วยอยู่ นะครับแล้วก็เปิดคลิปอุ๋งอิ๋งให้ดูจนคุณพ่อติดว่างั้นเถอะนะครับทุกคนนะ <laughs> จนคุณพ่อบอกว่าเปิดหมอลำอุ๋งอิ๋งให้ดูหน่อย นะครับคุณพ่อบอกแบบนี้เลยนะครับน่ารักมากๆเนาะ สุดยอดนะครับสุดยอดนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับไม่ว่าอุ้มอิ้มจะลงคลิปไหนขอบคุณทุกคนมากมายจริงๆนะครับที่ตามมาให้กำลังใจนะครับไม่ว่าอุ้มอิ้มจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากมายจริงๆนะครับนะ อ่ะสำหรับคลิปที่แล้วนะอุ้มอิ้มก็ยินดีกับเจ๊หวีสังกะสีเหล็กนะครับเจ๊หวีได้รับรางวัล2รางวัลนะครับก็ฝากทุกคนเข้าไปแสดงความยินดีกับแกด้วยนะครับอุ้มอิ้มลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนขอให้สุดท้ายนี้ขอให้คุณพ่อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูคลิปอุ๋งอิ๋งทุกวันก็ขอให้หายไวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ